นะเรื่องที่เราจะเรียนวันนี้ก็คือเรื่องของความสัมพันธ์นี่ความสัมพันธ์จริงๆแล้วก็และ ฟังก์ชันนะมันจะเป็นสองหัวข้อนะมันจะเป็นสองหัวข้อเรื่องความสัมพันธ์และฟังก์ชัน โอเคนะก่อนอื่นเราก็จะมาลุยกันก่อนเลยว่านะเรื่องความสัมพันธ์และฟังก์ชันเนี่ยมันมีหัวข้ออะไรบ้างอ่ะเด็กๆตั้งใจฟังแล้วก็จดด้วยนะเด็กๆตั้งใจฟังแล้วก็จดด้วยนะโอเคนะ คืออย่างนี้เดี๋ยวครูบอกนิดนึงก่อนว่าเวลาครูสอนเนี่ยนะเอ่อตรงนี้ที่เป็นทฤษฎีครูอาจจะไม่มีชีตให้แต่ครูจะมีแบบฝึกหัดให้เด็กๆได้แบบฝึกหัดกันแล้วเนาะอ่ะเรามาเริ่มกันเลยนะเรื่องความสัมพันธ์เนี่ยนะหัวข้อที่หนึ่ง นะคือเรื่องของคู่ ลำดับนะหรือคู่อันดับก็ได้ คู่ลำดับหรือคู่อันดับก็ได้โอเคไหมนะนะคู่ลำดับหรือคู่อันดับเนี่ยหน้าตามันเป็นอย่างไรนะหน้าตามันเป็นอย่างไรก็คือเรายังพอจำได้ไหมว่าเวลาเราเอ่อเรียนนะเรียนตอนม.ต้นน่ะมันจะมีคำว่าจุดใช่ไหมจุดจะมีคู่ลำดับ x y ถูกป่ะจุดจะมีคู่ลำดับ x y เวลาเราเขียนคู่ลำดับเนี่ยจะเขียนสไตล์แบบนั้นแหละนะเราจะเขียนเป็นมีตึ๊ดอย่างเงี้ยสมมุติอย่างเงี้ยเป็นอย่างเงี้ยอย่างเงี้ยการเขียนแบบเนี้ยมันจะมีสองตำแหน่งนะนะ แล้วเราก็จะครอบด้วยวงเล็บ อย่างเงี้ยเป็นวงเล็บธรรมดาเนาะเป็นวงเล็บธรรมดานะเวลาเราเขียนคู่ลำดับอย่างนี้เรียกว่าคู่ลำดับนะแล้วเราก็จะมีตัวเรียกนะตัวเรียกก็คือคู่ลำดับเนี้ยอย่างเงี้ยเราเรียกว่าสมาชิกตัวหน้า สมาชิก ตัว หน้า เออตรงๆเลยส่วนตัวนี้เราก็จะเรียกว่าเป็นสมาชิก ตัวหลังนี่นะเราจะเขียนอย่างนี้เลยนะสมาชิกตัวหน้าสมาชิกตัวหลังนะ <coughs> เมื่อมีสมาชิกตัวหน้าสมาชิกตัวหลังปุ๊บเนี่ยนะเราก็จะต้องรู้ว่านะเวลาเราอ่านอย่างเงี้ยเราเรียกว่าเวลาเราอ่านนะอย่างเงี้ยเราอ่านว่าคู่ลำดับ A B นะคู่ลำดับ A B สังเกตวงเล็บเป็นวงเล็บธรรมดามีตัวหน้าสมาชิกตัวหลังเรารวมเรียก คู่ลำดับ A B มีสมาชิกตัวหน้าคือ A สมาชิกตัวหลังคือ B โอเคไหมนะโอเคนะอันนี้คือคำว่าคู่ลำดับนะ ต่อไปเราจะมาดูหัวข้อต่อไปนิดหนึ่งนะก็คือนะเด็กๆจดนะค่อยๆจดนะครูอาจจะไปเร็วบ้างช้าบ้างนะเดี๋ยวครูจะบอกให้วิธีการแก้แก้อย่างไรถ้าเราฟังไม่ทันนะหัวข้อต่อไปที่เราจะดูกันก็คือเรื่องของการเท่ากันนะการเท่ากันของคู่ ลำดับ การเท่ากันของคู่ลำดับนะนะคู่ลำดับสองคู่ลำดับจะเท่ากันเมื่อไหร่นะมันก็จะมีทฤษฎีเล็กๆน้อยๆที่เด็กควรจะต้องรู้ก็คือถ้าเกิดนะดูดีๆนะนี่ A นี่ B นี่คือคู่ลำดับ เอ บี จะเท่ากับคู่ลำดับ ซี ดี นี่นะอย่างเงี้ยเราอ่านว่าคู่ลำดับ เอ บี เท่ากับคู่ลำดับ ซี ดี สองอันนี้มันจะเท่ากันเมื่อไหร่นะมันจะเท่ากันเมื่ออ่าจดนะจดนะเท่ากันเมื่อ เมื่ออะไรเมื่อตัวหน้าเท่ากับตัวหน้าตัวหลังเท่ากับตัวหลัง เข้าใจปะตัวหน้าคืออะไร A ต้องเท่ากับ C เห็นไหมนะ A เท่ากับ C แล้วก็และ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  B เท่ากับ D นี่คือการที่คู่ลำดับสองคู่ลำดับจะเท่ากันก็คือก็ต่อเมื่อตัวหน้าเท่ากับตัวหน้าตัวหลังเท่ากับตัวหลัง ทันไหมนะอันนี้ง่ายๆเลยนะตรงไปตรงมายกตัวอย่างเช่นนะยกตัวอย่างเช่นถ้า นะถ้าเกิดเขาบอกว่า x กับ สองมีค่าเท่ากับห้ากับ y อย่างเงี้ยนี่นะดูนะ เราบอกว่าถ้าเกิดคู่ลำดับ x สองมีค่าเท่ากับคู่ลำดับห้ากับ y แปลว่าอะไรนะจะได้ว่านะจะได้ว่าอะไรตัวหน้าเท่ากับตัวหน้าก็คือ x มีค่าเท่ากับห้านะแล้วก็อะไรแล้วก็ y ก็จะมีค่าเท่ากับเท่าไหร่ y ก็จะมีค่าเท่ากับสองแค่นี้เอง โอเคไหมโอเคไหมนะ <coughs> จดทันไหมเออเออครูลืมไปเดี๋ยวต้องให้เด็กๆจดนิดนึงนะอ่าเวลาครูจดไปเนี่ยเด็กๆฟังด้วยแล้วก็จดไปด้วยนะอันนี้คืออันแรกนะคู่ลำดับ สองคู่ลำดับจะเท่ากันก็ต่อเมื่อสมาชิกตัวหน้าต้องเท่ากันแล้วก็สมาชิกตัวหลังก็เท่ากันนะโอเคไหมอืม อ่าให้เด็กๆจดนิดนึงนะให้เด็กๆจดนิดนึง นะอุ้ยรำคาญอันนี้ละอ่าเอานี้ไป ปุ๊บนี่ จดเสร็จยังนะ จดเสร็จแล้วก็ดูต่อนะยกตัวอย่างไหมนะยกตัวอย่างใหม่นิดนึงนะนิดนึงนะ สมมุติเขาบอกว่า ถ้าอันนี้ยกตัวอย่างใหม่แล้วนะถ้าเกิดเขาบอกว่าถ้า คู่ลำดับ สอง เอ็กซ์ บวกห้า นะ กับอันนี้ กับ แปด มีค่าเท่ากับ สี่กับ y ลบสองสมมุติอย่างนี้นะจงหา จงหา x แล้วก็ y อย่างนี้นะนะอันนี้อันนี้นิดนึงนะตรงนี้ไม่มีนะ โอเคนะเขาบอกว่าอย่างเงี้ยถ้าเกิดคู่ลำดับ สอง เอ็กซ์ บวกห้ากับแปดมีค่าเท่ากับคู่ลำดับสี่กับ y ลบสองจงหาค่า x และ y นะจากตรงนี้นะเราจะสังเกตว่าการที่สองคู่ลำดับนี้จะเท่ากันเมื่อไหร่นะเมื่อ สอง เอ็กซ์ บวกห้านี่คือสมาชิกตัวหน้าต้องเท่ากับสมาชิกตัวหน้าของอีกคู่ลำดับหนึ่งใช่ไหมกับอะไรกับแปดมีค่าเท่ากับอะไร y ลบสองอันนี้ก็คือสมาชิกตัวหน้าเท่ากันกับสมาชิกตัวหลังเท่ากันใช่ไหมแล้วเราก็อะไรแล้วเราก็แก้สมการธรรมดานะเพราะฉะนั้นตรงนี้ก็จะได้เป็นอะไร สอง เอ็กซ์ เท่ากับสี่ลบห้าซึ่งเท่ากับลบหนึ่งแล้วก็ x เดียวก็จะมีค่าเท่ากับลบเศษหนึ่งส่วนสองกับอีกอันนึง y ก็จะมีค่าเท่ากับแปดบวกสองหรือ y มีค่าเท่ากับเท่าไหร่เท่ากับสิบแค่นี้เองนะอันนี้ก็คือการเท่ากันของคู่ลำดับนะหรือคู่อันดับ เออนิดนึงครูลืมบอกไปว่าคำว่าคู่ลำดับหรือคู่อันดับเนี่ยนะมันมีภาษาอังกฤษด้วยนะมันมีภาษาอังกฤษด้วยเราเรียกมันว่าเดี๋ยวย้อนขึ้นไปนิดนึงนะ นะคู่ลำดับหรือคู่อันดับเนี่ยเราใช้คำว่า order pair order order pair นะ pair pair นี่เป็นคู่ใช่ไหมเพราะฉะนั้นต้องเติม s มันเป็นพหุนามในตัวอยู่แล้วนะ order pair โอเคนะอ่ะจดนิดนึงอ่ะจดนิดนึง โอเคนะไอ้ตรงนี้ยังไม่ยากนะตรงนี้ยังไม่ยาก หัวข้อถัดไปนะหัวข้อถัดไป ทันไหมทันไหมน่าจะทันนะหัวข้อถัดไปอ่ะผ่านหัวข้อที่หนึ่งผ่านไปเรียบร้อยแล้วนะหัวข้อที่สอง หัวข้อที่สองที่เราจะเรียนกันสำหรับวันนี้คืออะไรนะหัวข้อที่สองที่เราจะเรียนกันสำหรับวันนี้ก็คือเรื่องของผลคูณคาร์ทีเซียนนะผลคูณคาร์ทีเซียนเดี๋ยวเดี๋ยวครูหาที่ลงก่อนหาที่ลงยังไม่มีอ่ะโอเคนะ หัวข้อที่สองก็คือหัวข้อของ ผลคูณ ผลคูณ คาร์ทีเซียน นะผลคูณคาร์ทีเซียนอ้าวไล่เลบอกว่าไล่เลจดไม่ทันอ้าวเด็กๆฟังดีๆนะเด็กๆนะถ้าเกิดนี่มีปัญหาอย่างเงี้ยเอ้ยผมอุตส่าห์ตั้งใจเนอะผมตั้งใจแล้วผมจดไม่ทันทำยังไงดีมันมีวิธีแก้สองวิธีเด็กๆฟังนิดนึงนะสำหรับกรณีที่เด็กๆฟังไม่ทันเดี๋ยวครูจะบอกก่อนขณะที่ครูบอกครูก็เอาของเก่ามาให้เด็กๆดูด้วยนะถ้าเกิดเด็กๆครูสอนเร็วๆแล้วโอ้โหครูว่าครูช้าแล้วเด็กๆบอกว่าเด็กๆตามไม่ทันมีทางแก้อีกหนึ่งทางเด็กๆฟังดีๆนะวิธีแก้อีกหนึ่งวิธีถ้าเกิดเราเกรงใจโอ้ยผมเกรงใจผมไม่กล้าบอกอะไรเงี้ยนะสมมติมีคนมีคนจดไม่ทันแต่ไม่กล้าบอกครูเนี่ยมีวิธีแก้คือเวลาเราดูเสร็จปุ๊บเนี่ยนะเวลาครูสอนเสร็จตอนเที่ยงเนี่ยนะ นะในกลุ่มนะในกลุ่มก็คือเนี่ยที่เรากำลังดูอยู่เนี่ยในใน Facebook เนี่ยนะเขาจะบันทึกทั้งหมดที่ครูนะบันทึกทั้งหมดที่ครูสอน นะเพราะฉะนั้นเด็กๆดูไม่ทันตรงไหนย้อนกลับไปดูได้เข้าใจปะเด็กๆสามารถย้อนกลับไปดูได้เลยว่าเอ้ยตรงนี้เราไม่ทันเราเปิดไปดูอีกทีหนึ่งนะมันจะอัดให้หมดเลยตั้งแต่ต้นจนจบโอเคไหมนะนี่คือทางออกทางหนึ่งนะโอเคนะไม่ต้องมาแบบว่าอุ้ย เกรงใจครูถามครูไม่กล้าถามแสดงว่าเราต้องเรียนไม่ทันแน่ๆเลยไม่ใช่นะสามารถย้อนกลับไปดูได้โอเคนะเด็กๆนะอ่าโอเคอ่ะเรามาดูกันต่อนะผลคูณคาร์ทีเซียนคืออะไรนะผลคูณคาร์ทีเซียนหรือ Cartesian product เนี่ยนะเราจะมีการเขียนสัญลักษณ์เด็กๆต้องรู้สัญลักษณ์นิดนึงนะคำว่าผลคูณคาร์ทีเซียนเนี่ยเราจะเขียนรูปแบบเป็น อย่างนี้ นี่ใช้เครื่องหมายคูณเลยนะใช้เครื่องหมายคูณเลยนะใช้เครื่องหมายคูณอย่างเงี้ยนะอย่างนี้อ่านว่าอะไรอ่านว่าเนี่ยเรามองเป็น A คูณ B ก็จริงนะแต่นี่คือถ้า A กับ B เนี่ยมันเป็นเซต นะถ้า A กับ B มันเป็นเซตเนี่ยเราจะเรียกวันว่าอันนี้เป็น ผลคูณคาร์ทีเซียน A คูณ B นะผลคูณคาร์ทีเซียนของ A คูณ B โอเคไหมนี่คือชื่อมันเพราะฉะนั้นผลคูณคาร์ทีเซียนคืออะไรอ้าวเด็กๆดูนะเด็กๆดูผลคูณคาร์ทีเซียนคืออะไรสมมุติว่านะสมมุติว่าอ่ะเด็กๆตั้งใจฟังนะนะเด็กๆตั้งใจฟังสมมุติครูบอกว่าถ้าเกิด A นะมีสมาชิกคือเลขหนึ่งเลขสองนะแล้วก็เซตของ B มีสมาชิกคือเอ่อ A กับ B สมมุติงี้แล้วก็ C อย่างนี้โอเคนะ นะ A B แล้วก็ C นี่สมาชิกของ B นะถ้าเกิดเราบอกว่าจงหาเด็กๆดูนะจงหา กอไก่นะ A คูณ B นี่นะเด็กดูนะเด็กๆจดตามด้วยนะ ถ้าเกิดเรามีนะเซตของ A ประกอบด้วยเลขหนึ่งกับเลขสองแล้ว B คือ A B แล้วก็ C แล้วเขาให้หา A คูณ B หรือผลคูณคาร์ทีเซียน A คูณ B เนี่ยนะเราจะมีวิธีการทำอย่างไรเด็กๆจะต้องรู้ว่าฟังดีๆนะเด็กๆตั้งใจฟังเด็กๆจะต้องรู้ว่าไอ้ตัวนี้มันคือสมาชิกตัวหน้า สมาชิก ตัวหน้า แล้วก็ไอ้ตัวนี้ตัวหลังเนี่ยก็เป็นเรียกว่าเป็นสมาชิก ตัวหลังอ่า เด็กๆถามต่อเฮ้ยสมาชิกตัวหน้ามันมีตั้งสองตัวสมาชิกตัวหลังมีตั้งสามตัวอ้าวแล้วตกลงจะเอาตัวไหนมาคิดนะเด็กๆถามได้ถูกต้องแล้วนะเด็กๆถามได้ถูกต้องแล้วคำตอบคือเอามาหมดเลย เอามาหมดเลยเอามาหมดเลยคืออะไรเด็กๆอ่ะตั้งใจดูนะสมมุติเราบอกว่าเราต้องการหา A คูณ B ผลคูณคาร์ทีเซียน A คูณ B เมื่อ A มีสมาชิกเป็นหนึ่งกับสองเอ่อ B มีสมาชิกเป็น A B C อย่างนี้เราจะเขียนผลคูณคาร์ทีเซียนเขียนอย่างไรเด็กๆดูเราจะเขียนอยู่ในรูปของ อะไรเนี่ยเซต เซตของอะไรเด็กๆเซตของคู่ลำดับอย่างนี้ เราจะเขียนอยู่ในรูปของเซตของคู่ลำดับซึ่งไอตัวนี้นะไอตัวนี้ ตัวนี้คือสมาชิกตัวหน้า ก็คือมันต้องอยู่อย่างนี้ แล้วก็อันนี้คือสมาชิกตัวหลัง นะมันก็ต้องอยู่ตรงนี้โอเคไหมเฮ้ยแล้วเราจะเอาตัวไหนมาเมื่อกี้ที่เราบอกนะวิธีการก็ง่ายๆเด็กๆตั้งใจฟังนะวิธีการหาสมาชิกตัวหน้าสังเกตสมาชิกตัวหน้ามีสองตัวใช่ไหมหนึ่งกับสองใช่ป่ะเราเอาสมาชิกตัวหน้ามาทีละตัวสมาชิกตัวหน้าถ้าเป็นหนึ่งตัวหลังเป็นอะไรได้บ้างตัวหลังอาจจะเป็น บี เอ ก็ได้ นี่คือตัวหนึ่งที่เป็นไปได้ต่อไป ตัวหน้าเป็นหนึ่งตัวหลังเป็นอะไรได้อีกเป็น B ได้ อะไรอีก ตัวหน้าเป็นหนึ่งตัวหลังเป็นอะไรได้อีกตัวหลังเป็น C ได้เห็นไหมเก็บมาให้หมดเลยเก็บมาให้หมดเลยนะต่อไปสมาชิกตัวหน้าไปจับกับสมาชิกตัวหลังทั้งหมดครบเรียบร้อยละต่อไปเราบอกว่าเราต้องเอาทั้งหมดใช่ป่ะเพราะฉะนั้นตัวหลังเฮ้ยตัวหน้าอาจจะเป็นเลขสองก็ได้ ถ้าสมาชิกตัวหน้าเป็นสองเด็กๆเดาได้ยังว่าตัวหลังเป็นอะไรได้บ้างเดาได้แล้วมันก็คือ A แล้วก็อะไรสอง B แล้วก็ สอง C นี่จบ นี่คือการเขียนผลคูณคาร์ทีเซียน A คูณ B นะเมื่อ A มีสมาชิกเป็นเลขหนึ่งกับเลขสอง B มีสมาชิกเป็น A B C เล็ก โอเคไหม อ้าวเด็กๆ A คูณ B ที่ครูเขียนให้ดูคนไหนงงหรือไม่งงฟังดีๆนะถ้าเกิดเด็กๆไม่งงให้กดบวกสามมาใครงงกดลบสามมาตอนนี้อ่าใครไม่งงกดบวกสามใครงงกดลบสามตอนนี้เชิญ นะระหว่างรอครูก็จะให้เด็กๆจดด้วยนะคนไหนจดเสร็จก็กดบอกครูครูจะได้รู้นะครูจะได้รู้อืม ครูจะคอยดูนะเสร็จแล้วนะเด็กๆเสร็จแล้วต่อไปนะต่อไป <coughs> สมมุติเราบอกว่าเฮ้ย A คูณ B ตัวหน้าอยู่ใน A ตัวหลังอยู่ใน B ใช่ปะแต่ถ้าเกิดเป็นขอไข่ เกิดให้หา B คูณ A ล่ะเอถ้าเกิดให้หา B คูณ A ล่ะแปลว่าอะไรแปลว่าตัวหน้าต้องอยู่ใน B ตัวหลังต้องอยู่ใน A นะตัวหน้าอยู่ใน B ตัวหลังอยู่ใน A เพราะฉะนั้นเวลาเราเขียนดูดีๆนะ ตัวหน้าต้องอยู่ใน B ใช่ไหมตัวหน้าต้องอยู่ใน B แสดงว่าตัวหน้าเป็นอะไรได้บ้าง ตัวหน้าเป็น A เล็ก B เล็ก หรือ C เล็กก็ได้ โอเคไหมเพราะฉะนั้นเวลาเราเขียนก็จะกลายเป็น A นี่ตัวหน้าเป็นอยู่ในตัวหน้าอยู่ใน B ใช่ไหมตัวหลังอยู่ใน A ตัวหลังเป็นอะไรได้บ้าง ตัวหลังเป็นหนึ่ง ตัวหน้าเป็น A ตัวหลังเป็นสองอย่างเงี้ย อ๋อนะของใครเนี่ยค้างกัปตันเหรอค้าง คืออย่างนี้นะของใครค้างหรือใครมีปัญหาที่หลังเนี่ยนะอย่างที่ครูบอกสามารถกลับไปดูตอนที่ครูสอนเสร็จได้โอเคนะอ่ะจบนะต่อไปนะตัวหน้าเป็น A ตัวหลังเป็นหนึ่งตัวหน้าเป็น A ตัวหลังเป็นสองเพราะฉะนั้นตัวต่อไปก็ตัวหน้าเป็น B ตัวหลังเป็นหนึ่งตัวหน้าเป็น B ตัวหลังเป็นสองแล้วยังตัวหน้าเป็น C ตัวหลังเป็นหนึ่งแล้วก็ตัวหน้าเป็น C ตัวหลังเป็นสองอย่างนี้ โอเคนะนี่คือ B คูณ A นะนี่คือ B คูณ A ทันไหมทันไหมอย่างนี้นะนะ ถ้าเกิดมีคำถามต่ออ้าวคอควายคอควายไม่เอา A คูณ B ไม่เอา B คูณ A ขอเป็น A คูณ A ได้ปะ ถ้า A คูณ A แปลว่าอะไรเด็กๆ A คูณ A แปลว่าตัวหน้าก็อยู่ใน A ตัวหลังก็อยู่ใน A ใช่ไหมนะตัวหน้าก็อยู่ใน A ตัวหลังก็อยู่ใน A ดังนั้นก็จะกลายเป็นอะไรเด็กๆก็จะกลายเป็นตัวหน้าเป็นหนึ่งตัวหลังเป็นหนึ่งตัวหน้าเป็นหนึ่งตัวหลังเป็นสองตัวหน้าเป็นสองตัวหลังเป็นหนึ่งแล้วก็ตัวหน้าเป็นสองตัวหลังเป็นสองอย่างนี้ แค่นี้นะ เข้าใจไหมเด็กๆนะอย่าลืมนะตัวหน้า นะสมาเออเซตตัวหน้าก็คือสมาชิกตัวหน้าเซตตัวหลังก็คือสมาชิกตัวหลังแค่นั้นเองนี่คือผลคูณคาร์ทีเชียนนะนี่คือผลคูณคาร์ทีเชียน ฟังทันไหมเด็กๆนะตรงนี้สำหรับคนเมื่อกี้ที่บอกว่าข้อหนึ่งหรือข้อกอไก่เนี่ยนะเรางงใช่ไหมมาดูขอไข่คอควายเนี่ยหายงงหรือยังเออถ้าหายงงแล้วกดบวกสี่ให้ครูนิดนึงเฮ้ยหายงงแล้วผมเข้าใจแล้วนะเออกดบวกสี่ให้ครูนิดนึงนะ อ๋อดีเลย์จัดอ๋อดีเลย์จัด <coughs> อ่านะ ต่อไปนะต่อไปเรามาดูกันต่ออีกนิดนึงนะมันยังมีสัญลักษณ์อีกนิดนึงที่เด็กๆควรจะต้องรู้นะแต่มันจะคล้ายๆเซตนะจะคล้ายๆเซตคืออะไรเด็กๆนะคืออะไรเรามาดูกันนะ โอเคขอบคุณมากนะไล่เลบอกว่าไล่เลเข้าใจแล้วนะตอนแรกไม่เข้าใจตอนนี้เข้าใจแล้วมันจะมีสัญลักษณ์อีกอันหนึ่งที่เด็กๆจะต้องรู้ก็คือสัญลักษณ์แบบนี้ ตึ๊ด ตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ดนี่อย่างนี้นี่ n ของ a คูณ b n เด็กๆจำไว้เลยนะ n คืออะไรนะ n ตัวนี้ก็คือ number of number of คือจำนวนสมาชิก จำนวนสมาชิก นี่จำนวนสมาชิก n คือ number of อุ้ยหลุดนะ number of a คูณ b ก็คือจำนวนสมาชิกของ a คูณ b เวลาเราจะนับจำนวนสมาชิกเด็กๆฟังนิดนึงนะเวลาเราจะนับจำนวนสมาชิกเฮ้ยมันมีกี่ตัวเด็กๆจำไว้นิดนึงถ้าเป็นผลคูณคาร์ทีเซียนสมาชิกหนึ่งตัวคือตัวนี้อย่างเงี้ยเขาเรียกเป็นสมาชิกหนึ่งตัวก็คือมีตัวหน้ากับตัวหลังอย่างเงี้ยคือสมาชิกหนึ่งตัวเพราะฉะนั้น เอ็น เอ คูณ B จะมีสมาชิกทั้งหมดกี่ตัวเด็กๆดูดินับเลยหนึ่ง สอง สามเดี๋ยวเราขยับนิดนึง สี่ ห้า หกนี่นะ เอ็น เอ คูณ B จะมีสมาชิกหกตัว นี่นะเด็กๆจำไว้นิดนึงนะเวลาเขาถามเป็น เอ็น เอ คูณ B อย่างเงี้ยมันจะต้องตอบเป็นจำนวนสมาชิกเพราะฉะนั้นมันจะต้องเป็นจำนวนนับเท่านั้นนะจะต้องเป็นจำนวนนับเท่านั้น โอเคไหมหรือต่ำที่สุดของมันคือศูนย์มันจะเป็นลบไม่ได้นะเอาใหม่เอาใหม่นิดนึงนะเอาใหม่ถ้าเกิดครูถามว่าเฮ้ยแล้ว n ของ a คูณ a เป็นเท่าไหร่นะ n ของ a คูณ a เป็นเท่าไหร่แล้วก็ไปนับดินี่หนึ่ง สอง สามแล้วก็สี่เพราะฉะนั้น เอ็น เอ คูณ a คือสี่ตัว ทันไหมเด็กๆนะ เอ็น เอ คูณ a คือสี่ตัว โอเคไหม เด็กๆสงสัยไหมเฮ้ยเลขหกมาได้ไงเลขสี่มาได้ไงจริงๆมันมาจากการนับใช่ไหมแต่จริงๆแล้วมันจะมีสูตรนะตรงนี้มันจะมีสูตรนิดนึงนะครูจะเขียนไว้ลงไปในนี้เลยนะสูตรของมันนะเวลาจะหาจำนวนสมาชิกเด็กๆดูไว้เลยนะสูตร จำนวนสมาชิกนะ n ของ a คูณ b ก็จะมีค่าเท่ากับ เอ็น เอ คูณ เอ็น บี เครื่องหมายคูณตัวนี้ไม่ใช่ผลคูณคาร์ทีเซียนแล้วนะอันนี้คือเครื่องหมายคูณนะเป็นตัวเลขคูณกับตัวเลข ทันไหมนะเพราะฉะนั้น เอ็น เอ คูณ B คือจำนวนสมาชิกของผลคูณคาร์ทีเซียน A คูณ B เนี่ยนะผลคูณคาร์ทีเซียน A คูณ B เนี่ยนะมันก็เกิดจาก เอ็น เอ คือจำนวนสมาชิกของ A คูณกับ เอ็น บี คือจำนวนสมาชิกของ B ดังนั้นสมมุตินะสมมุติอย่างข้อนี้นะเราบอกว่า เอ็น เอ คูณ B เป็นเท่าไหร่นะนะ อย่างข้อนี้ก็จะมีจำนวนสมาชิกของ A คือสองคูณจำนวนสมาชิกของ B คือสามเพราะฉะนั้นตรงนี้จะมีค่าเท่ากับหก ทันไหมเด็กๆนะเวลาจะหาจำนวนสมาชิกนะเราจะเอาเลยนะ เอ็น เอ คูณ B ก็คือ เอ็น เอ คูณกับ เอ็น บี จบเลยนะสมมุติว่าเราต้องการหา n ของ A คูณ A ก็จะมีค่าเท่ากับอะไร เอ็น เอ คูณกับ เอ็น เอ เพราะฉะนั้นตรงนี้จะมีค่าเท่ากับเท่าไหร่เอ่ยตรงนี้ก็จะมีค่าเท่ากับอะไร เอ็น เอ ก็มีสองตัวเนาะสองคูณสองเท่ากับเท่าไหร่เท่ากับสี่อย่างนี้คือถ้าเราต้องการหาจำนวนสมาชิกนะเราใช้สูตรนี้เลย โอเคไหมเด็กๆส่วนนี้นะใครโอเคแล้วกดบวกห้ามานะใครโอเคเรื่องของสูตร เอ็น เอ คูณ B ปุ๊บกดบวกห้ามาเดี๋ยวนี้เลยนะโอเคไหมเด็กๆอ่ะให้เด็กๆจดก่อนให้เด็กๆจดก่อนเชิญจดครับ